ตอนนี้ข้าวยากหมากแพงน้ำมันแพง เดี๋ยวเดือนหน้าเดี๋ยวน้ำมันดีเซล ขึ้นอีกแล้ว นะครับ เมื่อคืนนี้ คุยกับน้าตุ้มอยู่เขาบอกว่าน้ำมันใช้น้ำมันจิ้งเหลนนี่ไม่ค่อยขึ้นนะแต่น้ำมันเบนซินกับดีเซลนี่ขึ้นจริงๆเลยว่างั้นนะครับ <laughs> นะครับนี่นะตุ้มฝากให้มาพูด ผมไม่ได้พูดเอง นะตุ้มบอกว่าใช้น้ำมันจิ้งเหลนมาแล้วไม่ค่อยขึ้น แต่ใช้น้ำมันเบนซินกับดีเซลเนี่ยขึ้นเอาขึ้นเอานะครับ นะครับ เมื่อวันที่ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะครับ นี่สปปสนะครับ ไปยื่น สำนักงาน ผู้ตรวจการแผ่นดินใช่ไหมครับว่า ในเรื่องที่เพื่อที่จะให้ สำนักงานตรวจการแผ่นดินเนี่ยยื่นศาลไปยื่นศาลปกครองนะครับแทนประชาชนนะครับแทนพวกเรานะครับเพื่อที่จะเอาโทษ นักโทษชายทักษิณชินวัตร ซึ่งมีการร้องปปชอยู่แล้ว นะครับ มีมีการร้อง หลายๆที่อยู่แล้วนะครับผมไปร้องที่ ที่ปทด้วย นะครับ ปรากฏว่าเงียบหมดเลย นะครับ วันก่อนนี้ผมไปตามไปตามเรื่อง นะครับที่สำนักงานตรวจการแผ่นดิน นะครับ นี่ผมได้ข่าวว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ อธิบดี หัวหน้าสำนักงานตรวจการแผ่นดินนะครับกำลังจะหมดวาระ ทีนี้สวนี่เป็นผู้แต่งตั้งหรือเปล่า นี่ดูดิสวแต่งตั้งผู้ตรวจการแผ่นดินแต่งตั้งปปช แต่งตั้งศาลด้วยใช่ไหมศาลรัฐธรรมนูญด้วยใช่ไหม ที่ผายแล้วทีนี้สวจบแค่ป สี่ นะครับสวบางคนจบแค่ป สี่ แล้วไปแต่งตั้งศาลนะ นะครับ แล้วพวกเราจะอยู่อย่างไรนี่ นี่ถ้ารู้อย่างนี้นะผมไปสมัครสวแล้วผมไปแต่งตั้งศาลด้วยดีกว่าผมว่าผมต้องได้แน่เลยเป็นสว แล้วผมจบป สี่ เหมือนกันนะ นะครับ เราไปยื่นสำนักงานตรวจการแผ่นดินเพื่อที่จะให้สำนักงานตรวจการแผ่นดินนี่ยื่นต่อศาลปกครอง นะครับ ที่เราไปร้องเรียนเรื่อง ทักษิณชินวัตรไม่ยอมติดคุก แม้แต่สักวันเดียว ให้ ชี้มูลความผิดว่าทักษิณนี่ผิดหรือไม่ผิด ถ้าศาลปกครองชี้ว่าผิดนะครับ ทักษิณต้องติดคุก คนที่ช่วยเหลือทักษิณหมายถึงเมื่อกี้พี่เนตรก็บอกว่ามีอะไรมีใคร มีรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงยุติธรรม นะครับมีอธิบดีกรมราชทัณฑ์ มีปลัดกระทรวงยุติธรรม นะครับมีผอ.เรือนจำ พิเศษกรุงเทพ มีผอ.ตำรวจ โรงพยาบาลตำรวจนะครับ แล้วมีหมอนั่นแหละนะครับผอ.หมอที่โรงพยาบาลตำรวจแล้วก็ผอ.ที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ด้วยนะครับ ที่เราไปยื่น วันนั้นเพื่อที่จะ ให้ศาลปกครองนี่ นะครับชี้ว่ามีมูลความผิดหรือไม่ ปรากฏว่าเมื่อวันพุธที่ผ่านมานี่ผมก็ไปตามเรื่องเพราะว่าเราไปยื่นมาตั้งแต่เดือน วันที่ วันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนนะครับมิถุนากรกฎา อ่าไม่ใช่มิถุนา พฤษภามิถุนากรกฎาใช่ไหม เดือนกว่าแล้วมั้ง นะครับแล้วผมก็ ทำจดหมาย ขอพบกับ เลขาธิการผู้ตรวจการแผ่นดินด้วยนะครับวันที่ยี่สิบวันพุธที่ผ่านมานะครับผมก็ไปตามเรื่อง นะครับ ในวันนั้นไปกับพี่ยาดาด้วยนะครับวันนี้ไปยื่นวันหลังนี่ผมไปกันกันเองนะครับ ก็ ปรากฏว่าทางเจ้าหน้าที่ สำนักงานตรวจการแผ่นดินนี่เขารับเรื่องเราแล้วนะครับ แต่อยู่ในขั้นตอนเหมือนเดิม อยู่ในขั้นตอนหมายถึงว่า ตอนนี้กำลัง อยู่ในขั้นตอนการหาหลักฐาน ผมบอกว่าเอ้า เดี๋ยวผมหามาให้เอาไหมหลักฐานก็บอกไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาหาเอง นะครับการหาพยาน นะครับการหาข้อเท็จจริงต่างๆ นะครับ ตอนนี้อยู่ระหว่างผมถามว่าอยู่ระหว่างนี่ ใช้เวลาเท่าไหร่อ่ะ นะครับ เขาบอกว่าเขาก็ตอบไม่ได้เหมือนกันใช้เวลาเท่าไหร่ นี่แสดงว่าการทำงานของ ของคนพวกนี้นี่ ของเจ้าหน้าที่บ้านเมืองของเจ้าหน้าที่ รัฐของ องค์กรอิสระ นะครับ เขาเรียกว่าถูก จำกัดไว้หมดแล้ว นะครับ เขาเรียกว่าถูกจำกัดไว้หมดแล้วว่า ควรทำอะไรอย่างไรนะครับ เพราะว่าตอนนั้นที่เราไปยื่นนะครับก็มี มีข่าวออก นะว่าพวกนี้เขาต้องตามข่าวต้องมีคนในเขาคอยแจ้งอยู่ตลอดนะครับ เจ้าหน้าที่ผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับก็บอกว่า มีคนมาร้องเรียนเรื่องนี้เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะต้องเอาทุก ของทุกคน เอามารวมกัน ผมบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นผมเนี่ยนะผมใช้เวลารวมเนี่ยไม่เกินสองวันก็เสร็จแล้ว จริงนะเมื่อก่อนนี้พวกไอ้สามกีบเนี่ยมันปราศัยเป็นสองสามชั่วโมงนะ เป็นปราศัยเสร็จเนี่ยเราจะนั่งถอดคำพูดของพวกมันอยู่เนี่ยจากเทปที่มันหมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์นี่ ใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงเหมือนกัน เช้าขึ้นมาเราสามารถไปแจ้งความมันได้เลยนะ นี่พวกเราประชาชนเราทำงานกันแบบนี้ นะครับ แต่เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยทำไมมันทำงานช้าผมไม่เข้าใจในขณะที่เป็นเรื่องที่เสียหายต่อบ้านเมือง ผมไม่เข้าใจว่าทำไมมันทำงานช้า ผมบอกว่าเขาบอกว่ามันจะต้องมีพิธีมีการกลั่นกรองอะไรต่างๆมึงจะกลั่นกรองทำหาอะไรนักหนาผมถาม ในเมื่อมึงก็รู้อยู่แล้วนี่ใช่ไหม ทักษิณเข้ามาเนี่ยมันเข้ามาเหมือนรับรับสารภาพ ศาลพิพากษาตัดสิน ไปแปดปี นะครับไปขอพระราชทานอภัยโทษลดโทษในหลวงทรงพระเมตตาลดโทษให้เจ็ดปีเหลือหนึ่งปี นะครับเสือกไม่ติดคุกแม้แต่สักวันเดียวนะครับพี่น้องครับ แล้วถามผมถามว่าแล้ว พวกหมอพวก กรมราชทัณฑ์เนี่ยช่วยผมผมว่ามันไม่ต้องหาหลักฐานอะไรเยอะแยะก็ในข่าวมันก็ออกอยู่ทุกวัน เขาบอกนั่นแหละก็ต้องเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย โอ้ แม่งพูดยากเว้ยหาแม่งว่า <laughs> นะครับ พูดยากจริงๆอ้างกฎหมาย ว่าใช้เวลากี่วัน มันก็ตอบเราไม่ได้นะครับ ปรากฏว่า ผมสรุปเอาเองง่ายๆเลยว่า ผมก็เลยชวนแอดมินพวกนี้ว่าเราไปไปกินข้าวกันเถอะ เพราะคือพูดไปเนี่ยเดี๋ยวแม่งก็ขึ้นอีกโมโห โมโหหิว นะครับ ไปในรถก็ติดอยู่แล้ว กว่าจะไปถึง ไปถึงนี่ต้องไปจอดรถอีกอาคารแล้วก็ไปอีกอาคารนะทุกวันนี้ นะครับต้องใช้เวลา ไปถึงก็บอกว่าต้องเขาบอกว่าต้องผ่านการกลั่นกรองก่อน ผมก็แค่นึกในใจมึงจะกลั่นกรองหาพ่อหาแม่งอะไรนักหนาวะ ไอ้หา มึงก็รีบทำได้มันจบจบไปมึงชี้มูลไปเลยใช่ไหมเหมือนอย่างปปชที่เราจะไปพรุ่งนี้นี่นะครับนี่ทาง ทางคปทนี่เขาไปยื่นมาก่อนเราอีกก่อนที่เราจะมาร่วมกับคปทอีกใช่ไหม แล้วต่อมาเราก็ไปยื่นเพิ่มยื่นเพิ่มคปทสปสและกองทัพธรรมก็ไปร่วมกันยื่นก่อนหน้านี้คปทก็ไปทำมันอยู่แล้วไง ไอ้หาก็ทุกวันทุกวันก็ข่าวมันก็ออกอยู่ทุกวัน นะครับว่าทักษิณไม่ยอมติดคุก สักวันเดียวมันก็ไม่ติด ทำไมมันต้องไปหาอะไรเป็นปีๆนี่นะครับนี่เดือนจะเดือนกันยาอยู่แล้วนี่จะเดือนสิงหาอยู่แล้วนี่ นะครับ ยี่สิบสองสิงหานี่ใครจะไปหลังจากยี่สิบสองสิงหานี่ใครจะไปเรียก นักโทษชายทักษิณไม่ได้เลยนะ เดี๋ยวติดคุกก็เราเราเราเนี่ยติดเองทีนี้มันฟ้องนะมันฟ้องประชาชนนะ ไอ้นี่มันใจไม่ถึง นะครับ นี่มันฟ้องไปหลายคนเลยนะฟ้องหมอวรงค์ไปเท่าไหร่ร้อยล้านเนี่ย ฟ้องหมอวรงค์ไม่เป็นไรไปฟ้องน้องโอมของเรานนที่อยู่พัทลุงอ่ะประชาชนที่เดินร้องเรียนเนี่ยเดินเรียกร้องเดินยื่นหนังสือนี่ นะครับ เขาเอาเฟซนี่ไปฟ้องคิดดูไอ้นี่ใจมันไม่ถึง นะครับอยากให้คนอื่นติดคุกแต่มันไม่ติด นะครับ เมื่อกี้ผมดู ลูกของมันโพสต์อยู่ ไม่ใช่ลูกในไส้มันหรอกนะครับ บอกว่าคนแก่แล้วก็ต้องนั่งเก้าอี้ดิว่าอย่างนั้น ทำไมคนแก่ไม่นั่งเก้าอี้ไม่ได้เลยเขาพ่อทักษิณน่ะแก่แล้ว แก่พ่องเลยชิบหายมึงไปนั่งอยู่หน้าพระไอ้พระกลับ นะครับ แล้วอย่างนี้ ศาสนาเราจะอยู่อย่างไรอ่ะ ไอ้คนที่มันไม่มีศีลนี่นะครับ ไปนั่งอยู่บนเก้าอี้ให้คนที่มีศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อกลับ แต่ผมดูในภาพอะยังไงก็นั่งอยู่หน้าพระแหละ ไม่ใช่ไปนั่งอยู่หลังพระ มีเก้าอี้อย่านั่งเก้าอี้เก้าอี้คนแก่เนี่ยไปนั่งหลังพระโน่นนะครับ นี่ไปนั่งอยู่หน้าพระนั่งโชว์ไงนะครับ ทีนี้ศาสนาเราจะอยู่อย่างไรใครจะนับถือ นะครับไอ้คนแบบนี้คนที่ไม่มีศีลผมเชื่อเหลือเกินไอ้นี่มันไม่มีศีลหรอก นะครับ เพราะว่ามันโกงมันทุจริต เอาว่าผมไปกล่าวร้ายใส่ร้ายมันอีกว่ามันทุจริตก็มันรับสารภาพเองนะ ใช่ไหมครับ มันรับสารภาพเองว่ามันเป็นทุจริตจริงมันผิดจริง นะครับ แล้วมันก็ ลงในราชกิจจานุเบกษาด้วย ยอมรับความผิดทุกอย่าง แล้วจะสำนึกผิดด้วยนะแต่เสือกไม่สำนึกนะครับพี่น้อง มันทำลายทุกอย่างเห็นไหมครับพี่น้องครับ ทำลายบรมราชโองการของในหลวงในหลวงสั่งให้ติดคุกมึงไม่ติด นะครับ ทำลายเศรษฐกิจของประเทศไทย นะครับทำลายพี่น้องประชาชนให้เกิดความแตกแยกกัน นี่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับทำให้พี่น้องประชาชนเกิดความแตกแยกกันนี่ นะครับ ไม่แตกแยกได้อย่างไรก็ผมพูดอยู่บ่อยๆซ้ำๆนะครับ มึงไปดึงเอารวมไทยทั้งชาติมาอยู่ร่วมกับมึง นะครับพี่น้องที่อยู่เชียร์รวมไทยสร้างชาติมันก็ไม่กล้าออกมาชุมนุมประท้วงกับพวกเรา มีแต่พวกเราเนี่ยมันดื้อ นะครับ ผมไปหาเสียงให้รวมไทยสร้างชาติอยู่นะครับเป็นเดือนนะครับ นี่ผมเชียร์ลุงตู่นะ อยากให้ลุงตู่ได้เป็นนายกนะ นะครับ ถ้าเป็นสมัยนี้อีกสองปีก็ยังดีวะ นึกในใจ หาเสียงแม่งตั้งแต่เหนือลงใต้ใต้ขึ้นเหนือเหนือไปอีสานนั่นหนึ่งเดือนนะครับ ลุงตู่พ่ายแพ้ยับเยินนะครับพี่น้อง พอลุงตู่พ่ายแพ้ทำไงอ่ะทีนี้ มันก็จับรวมไทยสร้างชาติไปอยู่กับพรรคเพื่อไทยเลย พรรคที่เราเชียร์ทีนี้พี่น้อง พี่น้องสลิมทำไงอ่ะ มันมีทั้งสลิมนะครับมีทั้งเสื้อเหลือง นะครับมีเสื้อแดงมีควายแดงมีส้ม มีส้มเน่าไปแล้วครับพี่เนตรครับ <laughs> นะครับ ขอบคุณครับพี่เนตร <laughs> นะครับ แหม่ นโรจน์มานั่งมานั่งฟังด้วยนะครับผมว่าจะไปเรื่อง จะไปเรื่องพลังงานซะหน่อย นะครับ เดี๋ยวเดือนหน้านี่ นะครับดีเซลจะขึ้นอีกแล้ว นะครับเดือนสิงหาใช่ไหมครับนโรจน์นะครับดีเซลจะขึ้นอีกแล้ว พี่น้องเรากำลังตกทุกข์ นะครับ พี่น้องคนไทยกำลังอยู่ในภาวะที่ย่ำแย่ นะครับ ก็เสื้อแดงมันบอกอยู่ บอกว่า คุณพีรพันธ์บริหารพลังงานไม่ดีทำให้พลังงานแพง นะครับ ทีนี้ ไอ้อ้วนภูมิธรรมมันก็เป็นพาณิชย์ มันบอกว่าในเมื่อค่าขนส่งมันแพงค่าของมันก็ต้องแพงตามไปด้วย นี่มันไม่โทษใครเลยนะมันโทษคุณพีรพันธ์เลยนะ นะครับ เพราะฉะนั้นคุณพีรพันธ์ ครับ ออกมาอยู่กับหมอเขียวกับหมอวรงค์เถอะ